กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักนะครับ ผม HotspringCat นะครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Yu-Gi-Oh! Duel Links ครับ ก็ เมื่อวันที่ 16 กุมภาที่ผ่านมานะครับ ผมก็มีการอัปเดตล่าสุดนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวว่ามีอะไรอัปเดตนะครับ ก็คือนี่ครับ KC Report ครับ เข้าไปข้างในเลยครับ KC Report นะครับผมที่เข้ามาก็คือจะเป็นการรวมข้อมูลของ Ranking ตั้งแต่ วันที่3มีนาเอ้ย3กุมภานะครับผมจนถึง7กุมภาครับ ก็จะเป็นข้อมูลของผู้เล่นทั้งหมดนะครับผมที่อยู่นี่ งั้นเดี๋ยวผมจะมารีวิวดูแล้วกันครับว่ามีอะไรบ้างครับ อันแรกนะครับผมก็คือ ranking character use ครับผมก็คือตัวละครที่มีการนิยมถูกใช้มากที่สุดครับในช่วงเวลาที่กำหนดครับ ก็มาดูเลยครับ ตัวที่ใช้เยอะที่สุดนะครับผมก็คงเป็นยูกิกับไคบะครับ ซึ่งที่เหลือก็เป็นโจโนจินะครับผมแล้วก็ ซึนามิแล้วก็แบดดี้คิดครับ โดย ยูกิกับไคบะเนี่ยมันเป็นตัวสตาร์ทเริ่มต้นครับผมก็แปลว่ามีคนให้ความสนใจในการเล่น 2 ตัวละครนี้เยอะมากครับ ก็ ยูกิกับไคบะนี่แปลว่าคนที่หันไปเล่นยูกิกันเยอะมากกว่าไคบะนะครับ โอเคครับ อันนี้คือ character use ครับ ต่อไปครับผมก็คือ level ตัวละครครับ level ตัวละครก็คือ ตัวละครที่คนปัจจุบันในข้อมูลเนี่ยครับผมมีใครเล่นถึง level ตัวละครถึง level ไหนบ้างยูกิกับไคบะเล่นถึง level 15 ครับ แปลว่าผู้เล่นส่วนใหญ่นะครับผม เล่นตัวละครเนี่ยจะถึงระดับหนึ่งและจากนั้นทำการเปลี่ยนสายเล่นสลับกันไปสลับกันมาครับ ยูกิ 15 นี่ก็คือไคบะเขาจะโผล่มาพอดีไคบะก็เหมือนกันครับผมถ้าเกิดไคบะเลเวล15เนี่ยไอ้ stage ไอ้นี่ไม่สิมัน stage 15 นี่หว่า ก็แปลว่าเล่นถึงระดับหนึ่งนะครับผมพอเล่นถึงระดับหนึ่งขึ้นมาเอา skill เรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาก็ย้ายเปลี่ยนไปเล่น deck อื่นกันบ้างครับ ที่ให้มานะครับผมก็คือจะไล่ค่อนข้างจะไล่ตาม stage เลยครับผมว่าตัวละครไม่ว่าจะเป็นโจโนะ ไมหรืออาสึเนี่ยผู้นี้จะเป็นตัวละครที่อัพตาม stage มาครับผมดังนั้นก็หมายความว่าผู้เล่นแต่ละคนนี่คือจะเล่นๆไปแล้วก็เปลี่ยนตัวละครไปเรื่อยๆครับถ้าทางจะเป็นลักษณะแบบ แนวการสะสมเพชรเป็นหลักครับผม ส่วน ซึนามิกับแบดดี้คิดนะครับผม2ตัวละครนี้มันซึนามินี่มาตามกระแส deck น้ำครับผมส่วนแบดดี้คิดนี่คือจะเป็นลักษณะ deck combo ครับถ้าเกิดเราไม่สนใจเรื่องยูกิกับไคบะที่เป็นตัวละครที่ให้เล่นมาตั้งแต่ต้นเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบคนที่หันไปเล่น deck น้ำกับ deck combo จะเยอะมากครับ ส่วนเปกาซัสที่น้อยสุดก็คงเป็นเพราะว่าสาเหตุเพราะว่าเนื่องจากมันเป็นตัวละครอีเวนต์แหละครับผมคนหลายคนเลยเก็บไม่ค่อยทัน ต่อไปครับ Popular Skill ครับก็คือ skill ที่ได้รับความนิยมเยอะสุดนะครับ ครับถ้าเป็นยูกิ Power of Dark ครับผมเป็น skill ที่มาตั้งแต่ช่วงต้นเกม ส่วนที่2นะครับผมเป็นจั่วจอเวทครับเป็น skill ไว้สำหรับฟาร์มของนะครับส่วน Destiny Draw เป็น skill drop ครับ ก็แปลว่าคนให้ความสนใจในการเล่นยูกิก็คือสตาร์ทช่วงไอพวก Power of Dark นี่คือมันเป็น skill ต้นเกมครับไม่ค่อยมีอะไรมากมาย แปลว่า จวดจอมเวทนี่แปลว่าคนให้ความสนใจในการฟาร์มของมากมากครับ ส่วน Destiny Draw นี่คือเป็น skill ไว้ลุยเลยครับ ส่วนไคบานี่ ก็โอเคครับผมบิด skill สร้าง field ภูเขา ก็เป็น skill ช่วงต้นเกมครับเลยไม่มีอะไรมากมาย ส่วน Beat Down เป็น skill ตัวใหญ่ครับ ก็ถ้าไม่เล่น deck มอนใหญ่จริงก็ไม่ค่อยมีใครสนใจ ส่วน Draw Sense นี่ผมว่า ชาร์จน่าจะต่างกันมากเลยสำหรับไคบะนะครับผมน่าเสียดายเขาไม่ให้ข้อมูลว่าจำนวนชาร์จเท่าไหร่ ส่วนมาดูโจโน่ครับ Life Boost Life Boost เป็น skill ต้นเกมครับ แปลว่าคนนี่เล่นโจโน่นี่คือเล่นแบบผ่านๆนะ คือเพราะว่า Life Boost นี่เอาจริงๆนี่ไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจนะครับผมถ้าเกิดเรื่องการ gain life อย่างเดียวนะครับ ส่วนไอ้ skill ตายยากตายเย็น skill 2ของโจโน่นี่มันเป็น skill วัดโชคครับ ไม่ค่อยมีใครใช้จริงๆ ส่วน skill 3เนี่ยคือเป็น skill drop ครับ เป็น skill ที่ผมชอบใช้ แต่น่าจะเพราะว่ามัน drop ยากพอสมควรเหมือนกันครับ ผมก็ต้องวัดโชคครับดันเลยไม่ค่อยมีใครใช้กันนะครับถึงอยู่อันดับ3ไป ครับ ไม่นะครับผมก็ skill แรกก็เป็น skill เห็นกองตัวเอง นะครับผมก็ไว้หลับพี่เกมเป็น skill ช่วงต้นเกมครับผม ที่ผมสนใจคือ field ล่าของฮาร์ปี้ที่อยู่เป็น skill 2ของไม้มากกว่าครับ ทั้งที่เป็น skill drop นะครับ แต่ ขึ้นมาถึงระดับ 2 ได้เนี่ย แปลว่าคนให้ความสนใจในการจัด deck ฮาร์ปี้เลดี้สูงมากครับ ดังนั้นเดี๋ยวผมจะมารีวิว deck ฮาร์ปี้เลดี้เร็วๆนี้แล้วกันนะครับ โอเค ครับอาซึครับ Holy Guard ครับผมเป็น skill ช่วงต้นเกม drop นะครับก็เป็น skill ช่วงต้นเกมก็โอเคครับ ก็ เป็น skill ที่ถ้าเกิดใช้เป็นก็ถือว่าเก่งครับ ต่อไปครับผมอีก skill หนึ่งก็คือLife Cost Zero ครับ ซึ่งถ้าเกิด Life Cost Zero เนี่ยมันเป็น skill ที่อาสึจะได้มาตอนเลเวล20 ครับ การที่ skill เลเวล20 ขึ้นมาถึงดับ 2 ได้เนี่ยแปลว่าคนให้ความสนใจในการที่จะจัด deck Ultimate Blue Eye กันเยอะมากครับ ก็เป็น deck ที่ถ้าเกิดเรามี Ultimate มากับ Devil Franken มาก็สบายแล้วครับผมก็เป็นใครแปลว่าผู้เล่นหลายคนเนี่ยชอบที่จะเล่น deck นี้กันมากครับ ส่วน Duel Standby นี่ผมว่ามันไม่น่าใช่เลยนะ ไอ้ skill ที่เริ่มต้นแล้วมีมือเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมหนึ่งใบทั้งสองฝ่ายเนี่ยมันก็ โอเคอ่ะครับมาดูคางะ โอเคครับ low level ครับ draw sense low level แปลว่าคนเล่นคางะเนี่ยส่วนใหญ่เล่นเป็น deck ฟาร์มนะครับ <laughs> ทั้งที่เป็น skill ที่เรียกว่าอ่ะ ต้องใช้เวลาในการเก็บเลเวลพอสมควรถึงดับหนึ่งแต่กลับขึ้นมาถึงดับหนึ่งเนี่ยแปลว่า คางะมาเล่นคางะเนี่ยส่วนใหญ่มาฟาร์มกันครับ ส่วน 2 ครับเป็นพาราไซครับพาราไซเป็น deck ที่สามารถใช้ใน PVP ได้ถึงดับหนึ่งเลยครับผมแล้วก็เก่งด้วยนะครับคนที่เจอคางะที่ผมก็ตีเป็นพาราไซไว้ก่อนแหละ ก็โอเคครับ ต่อไปครับ ไดโนริสกินะครับผมก็ ก็ field ไดโนเสาร์ครับก็เป็น skill ที่พุ่งตรงว่าโหดครับและก็แรงใช้ได้และก็เป็น skill ที่ได้มาช่วงต้นเกมและก็ใช้ใน PVP ครับจึงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรครับ Titan Showdown ครับผมเป็น skill ไว้ฟาร์มหาของครับผม skill ที่2ดังนั้นถ้าเกิดแปลว่าคนเอาริวสกิมาฟาร์มหาของเยอะพอสมควรครับ ส่วน สึนามิครับก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรครับผม field ทะเลมันแรงเหลือเกินครับคนหลายคนมาสนใจให้นี่ครับส่วนBalance เป็น skill ไว้สำหรับ เล่นแบบทั่วไปครับผมให้มือไม่สกูนะครับผมก็โอเคครับปัญหาคือดอเซน low level เนี่ย มันเป็น skill drop นะครับผมถ้าเกิดสำหรับซึนามิเนี่ยคือมันเป็น skill drop แต่คนกลับขึ้นมาถึงดับ3ได้เนี่ยแปลว่า อะไรล่ะเล่นซึนามิแล้วมีโอกาสเปอร์เซ็นต์ drop skill drop เยอะเหรอ <laughs> ก็น่าสนใจดีครับผมตรงส่วนนี้ โอเคครับ ครับ Buddy Kiss นะครับผมก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรครับผมก็เป็น skill คอม skill แรกเลยก็คือ skill เปลี่ยนการ์ดบนมือครับเป็น skill combo ครับก็ใครเล่นได้ combo ก็ส่วนใหญ่ก็หนีมาเล่น Buddy Kiss ครับ skill ที่2 Restart ครับผมก็เป็นการเปลี่ยนมือช่วงต้นเกมแต่ก็ชื่นมาดับ2ได้ก็โอเค ดับ3นะครับผม Siren Hand นี่อันนี้ มันเป็น deck เครื่องจักรนะครับผมแปลว่าคนยังไม่เล่น Buddy Kiss นี่ความสามารถในความสนใจในการเล่นเครื่องจักรนี่ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ครับ ก็ตกใจเหมือนกันนะพวกเห็นเครื่องจักรก็เต็มไปหมดเลย อ่ะต่อมาครับ ครับผมอิชิสึดอพาร์ตนะครับผมมันเป็น skill ที่ได้มาช่วงต้นเกมครับ แต่ก็โอเคครับผม ไม่ค่อยมีอิชิสึ3 skill นี้ไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจทั้งนั้นเลยครับผมคนเลยไม่ค่อยจะเห็นใครเล่นอิชิสึเท่าไหร่ นะครับส่วนใหญ่จะเป็น Fairy Smile นะที่ผมจะเห็นจริงนะครับผมคือจั่วจอมเวทและได้ gauge life ครับ โอเคครับ ริชิโดครับริชิโดนี่ skill แรกเป็น skill กับดักนะครับผมก็โอเคครับอัน2ก็เป็นดอเซน Spell Trap ก็น่าจะมาผลจากสปิริตริวนะครับผม deck ลมที่ deck มังกรลมที่ผมเคยรีวิวก่อนหน้านี้ครับ ก็น่าจะเป็นงี้มากกว่า นะแปลว่าคนให้ความสนใจในการเล่นการ์ดกับดักกับ deck มังกรลมพอสมควรครับ ครับ เปกัสซัสไมสแกนครับไม่ต้องพูดถึงโกงชิบหายเลยครับไอ้ skill นี้ยอมรับครับสู้กับมันแล้วเหนื่อยมากเจอ skill นี้เข้าไป Light Boost เป็น skill ช่วงต้นครับที่ผมสนใจคือ skill อันดับที่3ของเปกัสซัสครับผมก็คือเป็น skill monster พิธีกรรมครับแปลว่าคนให้ความสนใจในการเล่น monster พิธีกรรมถึงดับหนึ่งนะครับผมแต่ผมก็ยอมรับนะมันก็สนุกจริงครับ monster พิธีกรรม ต่อไปครับ Ranking Duel ครับ ครับ Ranking นะครับผมปัจจุบันนี้ช่วงเวลาที่กำหนดนี้ก็คือมี King อยู่ 1.3% นะครับแปลว่าคนที่เล่นไต่ระดับไปถึง King ได้เนี่ยก็ค่อนข้างจะน้อยมากครับดังนั้นใครตอนนี้ขึ้น rank King แล้วภูมิใจได้เลยครับคุณคือ 1% ของ 99% ทั้งหมดครับ แพลตินัมไม่ต่างกันครับผมคุณคือ 1.5% ของผู้เล่นทั้งหมดครับ ก็เรียกว่าเยอะนะครับผม มานั่งดู Gold Rank กับ Silver Rank นะครับผมสองอันนี้แปลว่าคนที่เริ่มเล่นเนี่ยก็คือ คือจะเล่นเพื่อเก็บเลเวลเพื่อเก็บเพชรถึงระดับหนึ่งแล้วก็ตีกลับมาเรื่อยๆครับ เพราะว่าSilver Rank กับ Gold Rank เนี่ยการที่ Silver Rank จะขึ้นไป Gold Rank นี่มันไม่ใช่เรื่องยากเท่าไหร่ครับผมเพราะว่า deck ทั่วไปเนี่ย คือ ยังอยู่ในสภาพคล้ายๆกับ test ทดสอบ deck ครับผมก่อนที่ไปขึ้นไปเป็นแพลตินัมกับ King ครับ ดังนั้นแปลว่าคนให้ความคนแปลว่าผู้เล่นใหม่อะครับผมที่ประมาณว่ากำลังคล้ายๆกับกำลังเติบโตเนี่ยอยู่ช่วงนี้เยอะครับผมก็อะไรที่น่าสนใจครับ ต่อไปครับผม Rookie กับ ทองแดงครับ Rookie กับทองแดงนี่คือจะเยอะมากแปลว่าผู้เล่นให้ความสนใจนี่คือประมาณว่า น่าจะเป็นลักษณะประเภทว่าเข้ามาและเล่นสักพักหนึ่งและไม่ถูกใจในการเปิดซองลบ ID ทิ้ง แล้วก็กลับมาเข้าใหม่ครับ เพราะว่ามันเยอะมากนี่แปลว่า ยังมีผู้เล่นที่วนๆวนเวียนอยู่ครับผมเวียนว่ายตายเกิดดาวน์โหลดลบทิ้งดาวน์โหลดลบทิ้งอยู่แถวนี้เยอะครับโอเคครับ ครับผมต่อไปครับมาดู Popular Card ครับ ในช่วงUltimate Rising ครับไม่ใช่เรื่องแปลกเลยครับผมคีโป้ครับคนส่วนใหญ่เปิดหามานี่ก็คีโป้แหละครับ ยอมเปิดชุดนี้นี่คือคีโป้เป็นหลักนะครับ อันที่2ครับทวิสเตอร์ครับตราบใดที่ยังไซโคไม่เข้ามาทวิสเตอร์ยังคงเป็นพระเจ้าเป็นเทพของเราต่อไปครับ เพราะว่ามันเป็นการ์ดที่ใช้ได้หลายรูปแบบครับผมพลิกเกมก็ได้ทำเกมก็ได้ครับ ครับ ต่อไปครับผมไหจั่วครับ ก็เป็นการ์ดที่ให้ความสนใจครับผมก็คือมันมีการ์ดจั่วแค่ใบนี้ใบเดียวที่มันใช้ง่ายอะนะ ที่เหลือมันยุ่งยากมากครับผมใช่ป่ะดังนั้นคนหลายคนก็มาเปิดชุดหนึ่งเพื่อเอาไหจั่วนะครับครับ ต่อไปแมลงสี่ดาวครับแมลงสี่ดาวครับไม่ใช่เรื่องแปลกเลยครับผมตีมาเจอสี่ดาวตายทั้งทีมเลยครับผมโหจะตายครับ ครับ Trap Jammer ครับผมการที่การระดับ แค่ rare นะน่าจะ rare ขึ้นมาถึงระดับ 5 ได้เนี่ยแปลว่าคนให้ความสนใจในการป้องกันตัวเองจากการ์ดกับดักมากครับการ์ดกับดักแรงครับผมดังนั้นเปิด Trap Jammer ช่วยได้ครับ โอเค Age of Discovery ครับ ตอนแรกผมนึกว่าจะเป็นไดดาลอสิกนะแต่กลับเป็นมิชิซิรีครับแต่มิชิซิรีมันก็ถูกต้องครับผมเพราะว่ามิชิซิรีเนี่ยมันใช้ได้หลายรูปแบบหลายรูปแบบมากครับดังนั้นมันไม่ได้อยู่แค่ deck ทะเลอย่างเดียวครับมันเป็นไอ้นี่ครับผมมันเป็นการ์ดกับดักที่สามารถใส่ได้ deck ไหนก็ได้ผมก็มาเปิดชุด2ก็เพิ่งมาเอาชุดนี้แหละครับผมมาเอาการ์ดใบนี้แหละ3ใบนะครับ ต่อไปครับ เรือวิญญาณครับโยมิชิวครับผม ก็ มันก็เป็น monster ที่เรียกว่าดีครับผมเอามาป้องกันเพื่อให้เขาฝ่ายตรงข้ามตีตายแล้วก็เปิดมิชิซิรีฆ่ามอนอีกตัวหนึ่งเขาเคลียร์มอนให้เขาโล่งเป็น combo ที่โหดครับ ก็หรือประมาณว่าต้องการเคลียร์ทางก็เอามอนเนี่ยแหละไปตีเขาเลยหมั่นไส้นะครับผมก็ให้เขาตายคู่ไปแล้วก็เอามอนตัวอื่นอัดเข้า life point เลยนะครับ ที่3ครับผมดังนั้นที่3นี่มาเป็นพี่ปาเรานี่ก็แปลว่า deck ทะเลมาแรงครับคนจัด deck ทะเลเยอะมาก <laughs> ต่อไปครับผมก็แกะนะครับผมแกะลงทางของเราการ์ดระดับที่4ของเรานี่เป็นการ์ดเวทมนต์ไว้สำหรับมอนใหญ่ครับ ก็ใครที่เล่น deck มอนใหญ่ก็คงมาเปิดหาตัวนี้แหละครับ โอเคใบที่5สลับจอมเวทครับผมก็ไว้ search หาพวก guardian ในขณะเดียวกันก็ใช้ฟาร์มได้เหมือนกันดังนั้นก็โอเคครับ Impact ครับไม่ใช่เรื่องแปลกเลยบิลวอลโกงชิปเองเลยการ์ดใบนี้ มอนเราไม่ตายต่างหากโกงกว่ามิชิซีรีส์หลายเท่านักสมเป็นการ์ด UR เปิดมาทั้งบล็อกเพื่อเอาใบเดียวเนี่ยแหละโหด ครับผมต่อไปก็คือเจลลี่บีแมนครับการ์ดใบนี้ก็เป็นมอน3ดาวเก่งครับผมก็ถ้าเทียบแล้วเนี่ยตอนนี้มาตรฐานมอนเหลืองของพวกเราเนี่ยก็คืออยู่ที่ 1,700 ครับแต่เจลลี่บีแมนนี่คือ 1,750 ดังนั้นก็โอเคครับ Gravity Axe ครับผมการ์ดใบนี้เพิ่มเป็นการ์ดเพิ่มพลังครับผมแล้วก็สามารถใช้ทำ combo ได้หลายๆ deck ด้วยดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องแปลกเลยครับพี่เสือเราครับตราบใดที่ deck พิธีกรรมไม่ใช่ deck แบบ monster ความสามารถพิเศษยังบินว่อนทั่วไปอย่างนี้นะครับดังนั้นพี่เสือเราจึงเป็นอะไรที่โหดมากครับ สร้อยคอทองสร้อยคอไอ้นี่ความมืด เป็นการ์ดสวมใส่ที่ลด life point ได้ครับผมเป็นการ์ดระดับที่จัดว่าดีนะแต่ข้อเสียคือมันเป็นการ์ดระดับ UR เปิดหายากมากครับแต่งั้นควรเลยหนีไปใช้ Gravity Axe กันมากกว่าเพราะมันหาง่ายมากกว่าครับ ครับเฟรมครับ Golden Apple ครับครับไม่ถูกต้องแล้วครับผมคนส่วนใหญ่เปิดหาชุดนี้ก็หาแอปเปิลทองคำกันเนี่ยครับผมหากันผมนี่เปิดได้มันเมื่อไหร่นี่ผมนี่แทบจะ reset บล็อกเลยนะ แล้วนั่งเช็คเลยถ้าเกิดผมเปิดได้ Golden Apple เมื่อไหร่เนี่ยแล้วผมนั่งดูเลยว่าผมมีการ์ดอะไรบ้างที่ยังอยากได้ไหมถ้าไม่อยากได้ผม reset บล็อกเลยดังนั้นเพราะเหตุนี้แหละครับผมเลยไม่มีหนอน <laughs> ผมเลยไม่สามารถจัด deck โม่กองได้เพราะผมเปิดมาผมเจอ Golden Apple ผม reset บล็อกเลยผมเปิดมาเจอ Golden Apple ผม reset บล็อกเลยหนอนผมเลยไม่มีสักตัวเลยตอนนี้ใจร้ายมาก ครับไดครับผมไม่น่าเชื่อเลยว่าการ์ดระดับ rare นะครับผมก็ขึ้นมาถึงได้นี้ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกครับมาตรฐานพลังโจมตี 1,700 มันแรงครับ คนส่วนใหญ่เปิดมาเนี่ยแถมมันเป็นการ์ดนักรบการ์ดเหลืองครับผมมอนเหลืองใส่ deck ไหนก็ได้ครับดังนั้นก็โอเคครับ ครับต่อไปก็คือการ์ดใบนี้นะไอ้ใบนี้ก็คือ ไว้สำหรับป้องกันการ์ดกับดักครับก็1 turn เราเลือก1ครั้งนะครับผมเลือกการ์ดที่บอกฝ่ายตรงข้ามห้ามไม่ให้เขาเปิดครับก็เป็นไว้สำหรับป้องกันการ์ดกับดักได้ดีครับ ก็คนให้ความสนใจในการป้องกันการ์ดกับดักค่อนข้างจะสูงแฮะต่อไปครับ Tyrant Dragon ครับ มันเก่งนะเพียงแต่มันข้อเสียคือมันลงยากไปนิดนึงครับผม แล้วก็เวลาจะขุดขึ้นมาจากสุสานต้องแซกมังกรอีกหนึ่งตัวอีกก็ยุ่งยากวุ่นวายครับผมแต่ก็ถามว่าเก่งไหมถ้ามันลงได้นี่ปัญหาเลยครับ โอเคครับต่อไป ไอใบนี้เหรอถ้าใบระดับที่5นี่ค่อนข้างจะใช้ยากครับผมพันตี 1,600ก็แต่ถามว่าสู้ได้ไหมเอาใช้ได้ครับผมไว้ใส่ได้สู้ได้เรื่อยๆครับถึงระดับ1 Popular Skill ครับระดับ King ครับ King ไดโนเสาร์ครับ ก็หมายความว่า ปัจจุบันช่วงเวลาที่เขาเก็บสถิติเนี่ย deck ไดโนเสาร์เยอะมากครับแปลว่าช่วงเวลาเป็น King เนี่ยคนเล่น deck ไดโนเสาร์ขึ้นเยอะกว่า ก็มานั่งคำนวณดูก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรครับ deck แม่งจัดง่ายชิเป้งเลยเพราะว่าการ์ดส่วนใหญ่ไปแค่เราได้ริวสกิมาแล้วก็ไปตีริวสกิได้เกตและการ์ดมันก็อยู่แบบส่วนใหญ่ก็อยู่แค่ระดับ normal นะครับการ์ด main ส่วนใหญ่อยู่แค่ระดับ ไม่ต้องเก่งมากเราก็สามารถหาของมาใช้ได้แล้วต่อไปครับ Skill เปลี่ยนมือของแบทตี้คิดนะครับ skill เปลี่ยนมือแบทตี้คิดนี่แปลว่าคนให้ความสนใจในการเล่น deck combo สูงนะ ผมคิดว่า คาราเต้แมนเหรอคาราเต้แมนนี่ขึ้นไปถึงดับนี่ได้เลยเหรอเนี่ย หรืออาจจะเป็น deck combo deck อื่นก็ได้นะครับผมเพราะว่า combo one turn kill อ่ะมันมีหลาย combo มากครับดังนั้นแปลว่าการขึ้นระดับ2ได้เนี่ยแปลว่า deck combo มาถึงระดับ2ครับระดับ3ไม้สแกนครับเป็น ของเปกาซัสก็เป็น skill ที่โกงครับอย่างนั้นถ้าเกิดใครใช้ไม้สแกนก็ฝ่ายตรงข้ามเราก็ไม่รู้จะหลอกยังไงละดังนั้นโอเคครับดับ4เป็น deck ทะเลครับดับ4เป็นระดับ4เป็น deck ทะเลแปลว่าช่วงนี้คนให้ความสนใจเล่น deck ทะเลเยอะนะครับผมแต่ทะเลกับไต่ขึ้น King Rank ค่อนข้างจะมาน้อยแฮะ อาจเป็นเพราะว่าไดดารอสมันต้องใช้2ใบขึ้นไปครับผมในการจัด deck ทะเลขึ้นมาดังนั้นคนเลยประมาณว่าไปเปลี่ยนจัด deck อื่นดีกว่าเร็วกว่าเยอะ ครับ Power Dark ครับผม deck Black Magician นะครับผมก็โอเคครับก็ใครเล่น deck จอมเวทก็มาทางนี้ครับ แพทินัมนะครับแพทินัมก็ยังคงเป็น deck ไดโนเสาร์ deck ทะเล แล้วก็ deck เปลี่ยนมือไมสแกนระดับจะไม่จะคล้ายๆกับระดับ King ครับผมแต่ระดับจะอาจจะสลับกันนิดนึงแปลว่าระดับแพทินัมเนี่ยมีคนพยายามเอา deck ทะเลเนี่ย สู้ครับผมแต่สู้ยังไงก็คือจะขึ้น King Rank ไม่ค่อยได้อาจจะเป็นเพราะหลายๆอย่างมั้งเพราะ deck ทะเลนี่คือ ความจริงมันก็ไม่มีอะไรนะเพราะว่า แค่คุณลงไดดารอสมาระเบิด field ตีเข้าไปเนี่ยก็แย่แล้วอาจจะเป็นเพราะไปติดคีโป้มั้งครับผมก็เลยทำ damage ไม่ค่อยได้แล้วก็ไดดารอสพลังป้องกันมันก็ต่ำด้วยถ้าฝ่ายตรงข้ามอัดสวนกลับมาก็จบแล้วครับเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าพอเห็นฝ่ายตรงข้ามเล่น deck ทะเลปุ๊บเก็บคีโป้บนมือเลยพอเจอคีโป้บนมือปุ๊บไดดารอสลงมาระเบิด field เขาเสียการ์ดไปทั้งหมดแล้วตีมาเจอคีโป้จับนอนและลงมอนตีกลับไดดารอสตาย deck ทะเลทำอะไรไม่ถูกเลย น่าจะเป็นอย่างนี้มั้งครับผมทำให้ deck ทะเลไม่สามารถขึ้นไปถึง King Rank ได้ King Rank deck ทะเลอยู่แค่ที่4เนี่ยน่าจะเป็นสาเหตุนี้มากกว่านะครับใครคิดว่าเป็นสาเหตุอื่นก็คอมเมนต์ตามมาได้เลยนะครับผมเพราะอันนี้เป็นการวิเคราะห์ของผมแบบ ธรรมดาเลยของผมคนเดียวเลย <laughs> ฮ่า ไดโนเสาร์ที่มันยังขึ้นเป็นแพลตินัมได้เนี่ยเพราะว่า deck พลังไม่ต้องคิดอะไรครับมันคือพลังบ้าพลังไม่ต้องคิดอะไรต่อยไปอย่างเดียวกาดไม่แตกก็ต่อยไปเรื่อยๆให้กาดมันแตกครับ <laughs> ที่เหลือก็ deck combo กับไมสแกน Power Dark ครับไม่มีอะไรครับ Gold Rank ครับ Gold Rank Power Dark นะครับผมแปลว่าที่การที่ มีการเปลี่ยนระดับชาร์ตนี่ผมว่าน่าจะเป็นเพราะว่าคนให้ความสนใจในการเล่นยูกิเยอะมากครับดังนั้นคนที่เล่นเนี่ยเป็นลักษณะคนที่มี Power Dark ขึ้นมาระดับช่วงต้นน่าจะเป็นผู้เล่นเหล่าผู้เล่นใหม่มากกว่านะครับ ต่อมาก็คือเปลี่ยนมือครับ น่าจะเป็นเพราะว่า deck combo นะครับผมแต่แบทตี้คิดมาขึ้นมาเล่นได้แบทตี้คิดช่วงต้นเกมแต่ Gold Rank นี่ถือว่าเล่นไวพอสมควรเลยนะครับ แต่ทำไมไปไคบะเราอะไปอยู่ดับที่5ได้ล่ะเนี่ยตัวโปรดเราแท้ๆนะเนี่ย <laughs> น่าเสียดาย ต่อไปครับดับก็มานั่งขอกลับย้อนมาดูดับ4นะครับผม deck ทะเลก็คือเริ่มขึ้นมาแล้วโอเค ก็คนให้เริ่มให้เล่นกันครับ ต่อไปครับ sample นะครับผมเป็นแนวทางในการจัด deck ระดับ King Game นะครับผมก็ระดับ rank ของ King นะครับครับ อันแรกครับผมเป็น deck ผู้เฝ้าสุสานนะครับ ก็ดูจากรูปแบบแล้วก็ไม่ขึ้น King สิแปลกโหจะตายแต่ละใบ นะครับผมก็พอเขาลง Oracle ขึ้นมาได้เนี่ยคือการ์ดใบนี้ได้เนี่ย อัดเข้า life point เข้าไปเนี่ยตามที่ผมเคยรีวิวไปก่อนหน้านี้ครับผมคือรับไปเต็มๆหน่อๆเลยอะ <laughs> เพราะว่ามอนยืนของเราพลังโจมตีมันใช้ไม่ได้เลยครับมันกระจอกไปหมดเลยอะ ต้องเอามอนใหม่มานั่งลงคือโดนไปทีหนึ่งนี่แย่ครับ คือมอนในสนามนี่ต่อให้ เราฆ่าเอา Oracle ไปได้เนี่ยแต่มอนในสนามเราพลังโจมตีมันแทบเป็นศูนย์เนี่ยมันแทบจะทำอะไรฝ่ายตรงข้ามไม่ได้แล้วอะมันมีทางเดียวต้องจับบูชายัญทิ้งอะอยู่ไปก็เกะกะสนามครับ ต่อมานะครับผม ครับ deck พิธีกรรมครับ น่าจะเป็นผลจากตัว Sacrifice ตัวนี้ครับ เพราะเนื่องจากมันเป็นตัวที่ทำให้หลายท่านสู้ลำบากครับผมแค่ลงมาฝ่ายตรงข้ามก็นั่งเงียบแล้ว แล้วก็ยังมีพวก Golden Apple ครับผม นี่ ว่าแต่ใส่ฮาปี้มาเพื่ออะไรวะ เผานกเหรอ ไม่รู้สิ ผมไม่เข้าใจว่าเขาใส่ฮาปี้มาเพื่ออะไรนะ ใส่ตัวอื่นยังเก่งกว่าแย่เลย อ่ะแต่โอเคครับผมก็อันนี้แค่วิจารณ์ แต่ปัญหาคือไปหามันหายากอ่ะไอตัวไอเนี่ยไอตัวเรียกมันพิธีกรรมเนี่ยไอสองตัวเนี่ยมันหายาก แหมเปิดมันหาง่ายๆ <laughs> โอเคครับ อ่ะใส่ Extra Deck ด้วย แล้วมันเกี่ยวอะไรกับ Thunder Dragon <laughs> ใส่ลืมออกเอาออกแน่เลยเนี่ย โอเคตัดไป ครับ King Rank Card C นะครับผม deck ทะเลครับ ใครที่บอกว่าอยากให้เห็นไดดารอสเนี่ย จัดยังไงเนี่ยก็เนี่ยครับผมก็ประมาณนี้เขาใส่ใบเดียวนะครับผมแปลว่าเขา ไม่ค่อยได้เน้นไปทางไดดารอสสักเท่าไหร่นะ เป็นลักษณะแบบทำเกมเร็วมากกว่าครับ ว่าแต่ King Rank ไดดารอสแบบนี้ขึ้นมาเป็น King Rank ได้นี่ก็ก็แปลกดีนะก็ถือโอเคครับ เป็นข้อมูลที่ดีครับ น่าสนใจน่าสนใจนะครับ เพราะปกตินี่คือส่วนใหญ่ที่ผมเห็น deck ทะเลขึ้น King Rank เนี่ย ผมเห็นจะเห็นไดดารอสอย่างน้อย 2 ตัวขึ้นไป แล้วก็ใส่ทะเลเพลิงครับ รู้สึกจะชื่อ Big Wave มั้งนะครับผมแล้วก็แซกแล้วลงครับ มันเป็น combo ที่ดีครับผมแต่เปลืองการ์ดบนมือไปนิดนึง แต่ก็โอเคครับ มันแรงถึงใจ อ่ะข้ามไป ครับต่อไป deck ไดโนเสาร์ครับ ก็ผมเป็นผมก็จัดประมาณนี้นะคล้ายๆกันครับ ก็ใส่คีโป้สองใบไว้กันตายด้วยครับผมเวลาเจอ deck ทะเลขึ้นมาก็จะได้ช่วยได้ด้วย แล้วก็มอนตัวมอนก็ค่อนข้างจะหนาครับ มีมอนเต็ม deck เลยนะครับ แล้วมีกับคาถาฆ่า มี Enemy Control มี Mirror Wall 2ใบ แต่ละใบถือว่าโหดครับ ก็รวมๆครับ deck นี้ขึ้น King ไม่ใช่เรื่องแปลกเอาโอเค และใส่ extra deck แต่ไม่มีฟิวชั่น ต่อมาครับ deck สาย Parasite ครับ deck control ครับอุตส่าห์ไปแลกบีฟิวกาภาษาใบเลยสุดยอดเลยว่ะ <laughs> ครับเป็น deck แนว control นะครับผมแล้วก็เอา Parasite ลด life เขาครับเป็น deck ที่ หลายคนผมว่าเจอแล้วคงจะร้องยี่กันแหละครับงานนี้ยี่เลยแหละยี่เลยยี่ <laughs> แมลงยี่ <laughs> ย้ำ ครับต่อไปครับผมการ์ด trading นะครับผมก็คือการ์ดที่คนนิยมจากพ่อค้านะครับผมการ์ดดับ SRUR ครับ แน่นอนครับผมเซเบรัสขึ้นดับหนึ่งก็หมายความว่าคนให้ความนิยมกับการฟาร์มของมากครับฟาร์มมากๆจริงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเห็นแต่ก็เห็นคนหลายคนออกมาบ่นครับพี่เมื่อไหร่มาผมจะมาครับไม่รู้เหมือนกันน้องตัวใครตัวมันเรื่องพวกนี้ ครับบูดากูนซัมเมอร์ครับก็การ์ดตัวนี้เป็นการ์ดที่เรียกว่าถ้าเกิดใครเล่นมันเป็นการ์ดทำให้ไม่เสียมือครับผมถ้ามันตายมาแล้วก็มีการ์ดอื่นมาแทนบนมือแทนถือว่าโอเคครับและแถมเป็นการ์ดจอมเวทด้วยดังนั้นถ้าเกิดใครเล่นฟิลจอมเวทก็คงสบายครับ ต่อไปครับการ์ดฟิวชั่นดับ3ฟิวชั่น คนให้ความสนใจในการเล่นเยอะครับฟอร์สครับใบนี้นะครับผมความจริงแล้วผมอยากให้มันขึ้นดับหนึ่งเลยแต่อาจเป็นเพราะว่ามันค่อนข้างจะใช้เงินกับทรัพยากรหิน UR เยอะครับก็เลยนี่ไปตกมาดับ4ครับ ตูเดมอนนะครับผมดับ5คือตูเดมอนแปลว่าคนให้ความสนใจในการเล่น deck ตูเยอะนะ ก็จริงอ่ะก็ตอนที่เปกาซัสมันลงมารีวิวให้ดูก็โหดอ่ะนะครับผมทันเดอร์ดากอนครับก็คนใครเป็นสาย deck fusion ก็คงจะต้องแลกไว้อย่างน้อยชุดหนึ่งอ่ะผมก็มีไว้ชุดหนึ่งนะครับTwin Bullet Dragon ครับการ์ดใบนี้เป็นการ์ดที่ดีครับผมลองมาก็พลังตี 1,700 จัดว่าสูงครับเอฟเฟกต์ลงมาทำลายการ์ดอะไรก็ได้เพียงแต่มันทอยหัวนี่ไม่ค่อยจะติดนะ นอกจากเป็น deck ทอยเหรียญจริงๆนะติดเอาติดเอาเนี่ย อัศวินเอลครับไอตัวนี้ยอมรับว่าแสบครับถ้าเกิดใครเป็นตัวที่ป้องกันไว้ดีผมว่ามันดีกว่าบิชิวการ์ดเยอะเลยนะ การ์ด trading ครับผมดับที่ 9 เป็นการ์ด trading ก็จะเป็นลักษณะของ deck combo เป็นหลักครับแปลว่าคนให้ความสนใจในการเล่น deck เยอะมาก บาซูครับไอตัวพลิกเกมตัวนี้ถือว่าแรงครับเพราะเนื่องจากมันลงมาเนี่ยแล้วมัน move เนี่ยมันได้สูงสุด 2,500 ครับมันสามารถพลิกเกมได้ถึงดับหนึ่งเลยแหละ ครับต่อไป การ์ดดับแรกครับ Gatekeeper การที่ Gatekeeper Spear นี้ขึ้นมาได้นี่ได้ขนาดนี้แปลว่าครับ deck Gatekeeper ให้ความสนใจเยอะครับไหจั่วครับไหจั่วกับดักก็โอเคครับ ก็มันทำให้เราไม่เสียอะไรนะก็ได้ combo อ่ะครับมาไวขึ้นครับ อันดับ3นี่น่าสนใจมากแปลว่าไอ deck Change to Change ที่ผมเคยรีวิวไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเนี่ยคนนิยมชอบมากครับต่อไปอันดับ4ตุ๊กตาบูชยันนะครับผมก็ โผล่มาได้นี่แปลว่าคนให้ความสนใจในการเล่น deck บอลใหญ่ครับ เอาละครับการเดียนตัวนี้น่าจะเป็นผลจากเปกาซัสมากกว่าครับผมเพราะว่าเนื่องจากไอ deck พลิกไปพลิกมาเนี่ยก็ใช้ใบนี้ช่วยในการเล่นครับ ต่อไปฟิลความมืดกับฟิลภูเขาครับก็แน่นอนครับก็เป็นฟิลสำหรับ deck ผู้เล่นที่เล่นไคบะกับยูกิมาเป็นหลักครับ ต่อไปครับใบนี้ถือว่าโอเคนะครับผมการ์ดใบนี้ไม่ตกเป็นอาจจะไม่รับผลของเอฟเฟกต์ของการ์ดกับดักครับดังนั้น จะทำอะไรมันก็ทำไม่ได้พลังโจมตี 1,500 แต่ถ้าเกิดเราสวมอาวุธเข้าไปเป็นการ์ดเวทมนต์ไปเป็น 2,000 ขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ยครับผมสบายใจเลยครับเพราะว่าเราสบายเรื่องไม่ต้องเจอเรื่องการกับดักละดังนั้นตีไป Mirror Wall เราไม่รับตีไปมิชิซิเราไม่สนฆ่าได้ชัวร์ๆครับถ้าเกิดใครเล่นแลกการ์ดใบนี้มานะครับผมแนะนำให้ใส่การ์ดประเภทสวมใส่เข้ามาด้วย พอใส่เข้ามาปุ๊บแล้วสวมให้การ์ดใบนี้ขึ้นมารับรองครับชีวิตจะสบายขึ้นเยอะคุณจะไม่มีปัญหาอะไรเลยระวังกังวลอย่างเดียวคือการ์ดเวทมนต์กับไอ้ monster effect มากกว่าแต่ส่วนใหญ่นี่คนจะกลัวเรื่องการ์ดกับดักมากกว่าครับDark Lord Mary นะครับผมไอ้นี่มันเป็นการ์ด gain life นะก็ตอนนี้ยังไม่มี combo กับมันนะครับผมแต่อนาคตเนี่ยมันมีการ์ดที่เกี่ยวกับการ์ดใบนี้ค่อนข้างเยอะครับถ้าเกิดเขาอัปเดตมาเนี่ยผมว่าใครยังไม่มีก็จะลองทดสอบ แลกมาก่อนก็ได้ครับแต่อันนี้คือแลกเพื่ออนาคตเลยนะ Mermaid ครับ Mermaid เป็นการ์ดที่ใช้สลับ deck ทะเลนะผมเห็น deck ทะเลใช้เยอะมากกว่าไม่เห็น deck อื่นใช้ครับผมว่ามันเพิ่ม life ได้ด้วยแล้วก็ สามารถใช้ในการตีได้ถึงดับหนึ่งครับ ต่อไปครับ normal ครับ เอาจริงดิ คือพุ่มตรง normal นี่การ์ดใบนี้ขึ้นมาดับหนึ่งนี่ผมตกใจนะเพราะว่าเนื่องจาก สนใจเล่นพิธีกรรมกันขนาดนั้นเลยเหรอไอพิธีกรรมบอลไฟตัวนั้นนะผมว่าถ้าเทียบกับไดดารอสแล้วมันไม่ติดฝุ่นเลยอะ <laughs> ใช้ก็ใช้ยากกว่านะครับผม Royal Knight นะครับผม Royal Knight เนี่ยคือมันเป็นตัว gain life ครับผม ถ้าเกิดทำอะไรนะวูดถ้าการ์ดใบนี้ทำลาย monster ฝ่ายตรงข้ามจาก battle ลงสุสานนะครับผมเราจะได้ gain life point เท่ากับจำนวน defense ที่ monster ที่เราทำลายไป ครับดังนั้นก็เป็นก็โอเคครับก็เป็นตัว gain life ครับผม ต่อไปนะครับผมก็ไอ้การ์ดกับดักใบนี้ Nightmare ตัวนี้ก็โอเคครับ deck พลิกไปพลิกมาครับ อันที่3ก็อยู่ combo เดียวกันครับอันที่4อันที่5เป็นยมทูตล่าการ์ด แลกกันจริงๆเหรอ อย่าไปแลกเลยการ์ดใบนี้ไม่มีประโยชน์หรอกใช้ก็ใช้ยากแถมทำร้ายในการกับดักต่างหากใช้ยากชิบเป้งอันที่6ครับผมการ์ดใบนี้ผมว่าน่าจะขึ้นมากกว่าดับ5อีกมันใช้สู้กับเอ็กไคบะได้ครับ อันที่7ครับผมโอเคประสานเวทของ deck จอมเวทอันนี้ขอเข้าใจ ดับที่8ใช้ยากไอตัวตี life point เนี่ยเพราะพลังโจมตีมันศูนย์น่ะมันต้องเพิ่มอะไรไปก่อนถึงจะตีได้ ครับอันดับที่9ผมไม่เคยสนใจเลย9กับ10มันคืออะไรวะไม่เคยสนใจเลย เปลี่ยนเอฟเฟกต์ฝ่ายตรงข้าม damage to you เป็น damage negative แล้วก็ gain life ยกเลิกผลเอฟเฟกต์ที่ทำ damage กับเราจากนั้น เปลี่ยนเป็นเพิ่ม life แทน ครับ กลัวการโดนยิง life ขนาดนั้นเลยเหรอ ต่อไป return monster effect for your graveyard in top deck การ์ดใบนี้ก็เอา monster effect ในสุสานกลับขึ้นมาใบบนสุดของ deck เราครับ ก็พอไหวนะครับผมก็พอใช้ได้ครับต่อมาครับ ช่วงเวลาการเล่นกันครับ ออนกันเยอะ ทุกวันช่วงเวลา4 ทุ่ม เล่นเยอะสุดตอน4 ทุ่มเที่ยงคืน ลองมาตี 2ตี 4 6 โมง ครับ ตอนเช้า พอเห็นอย่างนี้ขึ้นมาปุ๊บ ผมเข้าใจหนึ่งเลยนอนกันบ้างนะครับ <laughs> อยู่ดึกกันทุกคนเลยท่าทาง <laughs> โอเคครับ อันนี้เป็นรีวิวกิจกรรมขึ้นมาล่าสุดนะครับผมก็จะเป็น ก็เป็นสถิติที่พวกเราสะสมมานะครับผมช่วงเวลานี้ ก็วันนี้ผมจะมาคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวอันนี้คือกิจกรรมล่าสุดที่เขาอัปเดตมานะครับ หากถูกใจในการรีวิวก็กดถูกใจครับผมหาก ถ้าเกิดใครชอบก็กดแชร์ได้เลยครับถ้าเกิดใครไม่ติดตามก็กด Subscribe ได้นะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารข้อมูลนะครับ เอาละครับผมวันนี้ผมก็คงจะมารีวิวแค่นี้นะครับขอบคุณที่ติดตามมาโดยตลอดนะครับผมขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ